อ่ะสวัสดีครับนักเรียนทุกคน อ่าเวลานี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับ แต่ครูจบเกษตรมา แต่ก็สอนได้หมดนั่นแหละนะ อ่านักเรียนครับ วิชาภาษาอังกฤษสมัยนี้เออมีความจำเป็นมาก อ่านะ จะบอกให้มีความจำเป็นมาก เพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่อะไร A E C ใช่ไหมอ่าเรากำลังจะเข้าสู่ A E C แปลว่าอะไร ก็แปลว่าเอ่อ A ก็ ant E ก็ egg C ก็ cat ใช่ไหม ไม่แน่ใจ A E C นะครับอืมก็คือการเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเราอะ อะไรนะ ประชาคมอาเซียนใช่ไหมอ่า ใช่แล้วครับอืมถ้าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยก็อยู่ยากนะ อ่าจะบอกให้ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา หากใครได้ไปทำงานที่นั่นโอ้โห ก็เงินเดือนจะสูงกว่า โอ้โหประเทศเราอีกนะเงินเดือนเขาสูงมากจะบอกให้นะ อ่า แล้วก็หรือถ้าใครได้ไปศึกษาต่อนะ ที่สิงคโปร์อ่ะ ก็จะได้เปรียบกว่าประเทศอื่นๆนะครับนักเรียน เพราะที่นั่นมีสถาบันการศึกษาชั้นนำนะเอาละ วันนี้นะครูก็จะมาออบอกคำศัพท์และประโยค ที่เรา จะสามารถพูดคุยกับฝรั่งได้หรือชาวต่างชาติเนี่ย อ่าใครอยากทราบอะไรก็ถามมานะเดี๋ยวครูจะแปลงเป็นภาษาอังกฤษให้ นะครับอ่า ถามมาได้เลยนะครับนักเรียน ว่าไง เอ่อ ครูครับ เผื่อว่าเพื่อนต่างชาติแกล้งผม แล้วผมอยากจะพูดกับเขาว่า เองรู้จักข้าน้อยไป อ่าแล้วผมจะพูดเป็นภาษาอังกฤษอย่างไรดีครับ อืมเองรู้จักข้าน้อยไปเหรอ เองนะ เองรู้จัก ข้า น้อยไปอ่านักเรียนดูนะครับ เราก็จะแปลงเป็นภาษาอังกฤษอ่า เอง you นะ เองคุณนะครับคุณกับเองก็เหมือนกันก็คือ ใช้คำว่า you You เอ่อรู้ก็เอ่อ know อ่ารู้จักข้าเอ้ย ไม่ใช่ข้าตัวนี้อ่ามันต้องข้าตัวนี้สิใช่ไหมเอ็งรู้จักข้าน้อยไป you know ข้าเอ่อข้าฉันใช่ไหม มีเออนะมี น้อยไป น้อยคือเอ่อ little อ่าน้อยไป ไปก็คือ go นะเสร็จแล้วเห็นไหม เอ็งรู้จักข้าน้อยไปก็ you know me little go อ่าเรียบร้อยนะ มีใครจะถามอีก เดี๋ยวครูจะแปลงให้ ใครอีกพูดมาเลย ครูคะ ถ้าเกิดว่าถนนสายนั้นห้ามรถสวน เขาจะเขียนว่าอย่างไรคะ ที่จะให้เรารู้ ห้ามรถสวนเหรอ ได้เลย เอ่อ ห้าม นะ รถสวนใช่ไหมอ่า ห้ามก็ห้ามก็ เอ่อ not เนาะ ห้าม รถก็ car นะ สวนก็ เอ่อ garden ใช่ไหมอ่า ห้ามรถสวน not car garden อ่า แค่นี้เอง ง่ายไหม เอาละใครอีกครับ ถามมาเลย ครูคะ เออเลขหนึ่งคืออะไรคะ อ้าว เลขหนึ่งก็วันไง เธอเรียนมาแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วเลขสิบเอ็ดล่ะคะ อ่าเลขสิบเอ็ดก็อืมอ่านว่า เอออะไรนะ one one อ่า one one นะครับ เลขสิบเอ็ดจำไว้นะสิบสองก็ one two อ่า เห็นไหมอ้าว ใครจะถามอีกครับ อืม เฮ้ย เฮ้ย นี่เธอจะไม่ถามไหมเหรอ งานก็ไม่ค่อยส่งยางเองอะจะไปได้สักกี่น้ำ อืม ครูคะ อย่างเองจะไปได้สักกี่น้ำ จะเขียนอย่างไรล่ะคะ อ๋อ เอ้ย เองจะไปได้สักกี่น้ำใช่ไหมอ๋อ ได้เลยได้เลย เออ อืม เอาตัวนี้ครับ How many water you can go อ่า how many water you can go เองจะไปได้สักกี่น้ำอ่าเห็นไหมว่ามันไม่ยากเลย ภาษาอังกฤษเนี่ย เออ ครูคะ แล้วอะไรจะขนาดนั้นล่ะคะ อะไรจะขนาดนั้น ค่ะ อะไรจะขนาดนั้นเหรอ จะขนาดนั้น อ่า ได้เลยได้เลย เดี๋ยวจะแปลงให้นะครับ ก็ เออ what อะไรจะก็ will เอ่อ ขนาดก็ เอ่อ size เนาะ นั้นก็ that อ่า เอ้ย อะไรจะขนาดนั้น อ๋อ นี่ไง อ่า ง่ายไหม ง่ายไหม พูดไปเล่นนะครู อ้าว หาว่าครูพูดไปเล่นอีก อ่า พูดไปเล่น พูดไปเล่น อืม พูดเป็นเล่น อ่า จะแปลงเป็นภาษาอังกฤษอีกนะ วันนี้ครูจะสอนให้เยอะๆที่สุดนะครับ นักเรียนจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่าง เอ่อ ไม่จำกัดเลยนะ พูดเป็นเล่นก็พูดก็อะไรเอ่ย speak อืม ใช่ไหม speak เป็น is เล่น play speak is play อ่า พูดเป็นเล่น อ่า เห็นไหม ว่ามันง่ายขนาดไหนครับนักเรียน เออ ดูเหมือนนักเรียนจะงงๆกันนะ นักเรียนเข้าใจไหมเนี่ย หืม ที่ครูสอนเนี่ย ครูพยายามสอนอย่างเต็มที่นะ อ่า ศัพท์พวกนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนักเรียน เอาละสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ อ่า ครูกลับก่อนละ ตามเคย <laughs> สำหรับวันนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษ กลับก่อนนะครับท่านผู้ชม